สามสิบนาทีต่อไปนี้ ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง ละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี รักนี้มีพอเพียง
อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่ เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มัน เปิดอกเปิดใจพูดกัน มุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า
บทประพันธ์และบทวิทยุโดยวรการ ของคณะมิตรประสานการละคร โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ได้ณบัดนี้ รักนี้มีพอเพียง ตอนที่ยี่สิบอันเป็นตอนอวสาน ความเดิมตอนที่แล้ว พไทยกลับมาพบกับยาหยีที่พยายามงอนง้อขอโทษ พไทยบอกว่าไม่โกรธและยกโทษให้ เพราะเขาลืมเธอไปหมดแล้ว ยาหยียังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จึงวางแผนเข้าหาเพื่อยั่วยวนพไทย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามรับฟังเรื่องราวชีวิตรักและการต่อสู้ เพื่อเชิดชูและเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รักนี้มีพอเพียงได้แล้ว
มาสิคะพระไทยค่ะ มาหาลูกหยี เราจะมีความสุขด้วยกัน สิคะ
สวมเสื้อผ้าเถอะยาหยี อย่าให้ผมคิดว่าคุณไม่มีค่ามากไปกว่านี้ คุณเป็นผู้หญิงควรจะหยิ่งในศักดิ์ศรีและมีเกียรติ พอที่จะไม่ทำอะไรเหลวไหลอย่างนี้
พระไทย
ขอโทษ ที่ผมทำอะไรตามใจคุณไม่ได้ นั่นเห็นไหม พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวง ที่ผมเพิ่งย้ายเข้ามาไว้ในห้องนี้ ข้อแรก ผมทำอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ดีต่อหน้าพระพักตร์ไม่ได้ ข้อสอง ผมตั้งใจจะไม่ทรยศต่อกระแต ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง และข้อสุดท้าย ผมยังมีสติดีพอที่จะยังไม่ทำอะไรเป็นการทรยศต่อความตั้งใจของตัวเอง
พระไทย คุณเก่ง ลูกหยียอมแพ้ เราจบกันแค่นี้ ขอให้โชคดีค่ะพระไทย เราจะไม่เจอกันอีกแล้ว
เราจะไม่พบกันอีกยายี ขอให้คุณโชคดี เจอคนที่รักคุณ และคุณรักเขาอย่างจริงใจสักคน
เธอจะทนอยู่จนถึงเช้า แล้วค่อยไปไม่ได้หรือไงยายหยี นี่มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้ว รู้ไหม
นั่นสิ ถนนมืดก็มืด แถมยังเปลี่ยวออกจะตาย เดี๋ยวเราสามคนก็กลายเป็นขนมหวานของไอ้โจรแถวนี้เท่านั้น
ฉันไม่กลัวหรอกว่าดี
แต่ฉันกับยายหมอกลัวนี่นา ตกลงว่ายั่วคุณประไทยไม่สำเร็จ ปลาไม่ยอมกินเบ็ดง่ายๆ
ฉันขายหน้า เกินกว่าที่จะทนสบตาพระไทยอีกต่อไป
อยากจะรู้จริงๆ ว่าเธอยั่วเขาถึงขั้นไหน คงจะไม่ถึงกับแก้ผ้าแก้ผ่อน เชิญชวนให้เขาเข้ามานอน เหมือนอย่างพวกนางร้ายในทีวีหรอกนะ อืม ทำไมเงียบไปล่ะ ไม่ตอบล่ะยายหยี
ถ้า ถ้าฉันทำอย่างที่เธอว่าล่ะ
ตายแล้ว ทำไมเธอกล้า เอา เอา เอาเป็นว่าฉันไม่บ่นแล้วล่ะละยาหยี จะยอมขับรถพาเธอไปจากที่นี่โดยดี
คืนนี้ไปนอนที่บ้านพักของฉันในโรงพยาบาลละกัน และฉันจะไม่มีวันมาที่บ้านสวนของคุณพไทยอีกแล้วล่ะ เหยียบให้เต็มที่เลยนะวดี
คุณพระไทย ทำไมมาแต่เช้าคะ
อย่าบอกนะฮะว่าหนีใครมา
พี่ไม่จำเป็นต้องหนีหรอกนะในตัว เพราะไม่มีใครน่ากลัวสำหรับพี่
นั่นสิคะ สามสาวมีแต่น่ารักทั้งนั้น
เขากลับกันไปหมดแล้วกระแตไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มี ยาหยีเขาคงคิดว่า ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรือฮะ ผมนึกว่าเขาจะอยู่ตื้อพี่ผไทยต่อไปนานๆ เมื่อกี้พี่กระแตเพิ่งจะชวนผมไปบ้านพี่ผไทย เห็นบ่นพึมพำว่ากลัวถ่านไฟเก่าอะไรอย่างเงี้ย พอดีพี่ผไทยก็มา
จะบ้าเหรอในตัวนี่
<laughs> เคลียร์กันเอาเองแล้วกันนะพี่ ไปก่อนดีกว่า
เด็กบ้า หาเรื่องแต่เช้า
ไม่เอาหน้า วันนี้เป็นวันดีของเราทำหน้าตาให้มันสดชื่นแจ่มใส ยิ้มไว้ดีกว่านะ
แน่ใจนะคะ ว่าเมื่อคืนนี้ไม่มีปัญหา
เอ่อ เอาเป็นว่าอย่าให้ฉันเล่าเลยนะ ขอพูดแค่ว่าไม่อยากนินทาใครก็แล้วกัน อย่างน้อยเขาก็เป็นคนที่ฉันเคยรู้สึกดีๆ
ได้ค่ะ งั้นวันนี้เราไปทำบุญที่วัดด้วยกันไหมคะ
ก็ดีเหมือนกัน ตั้งแต่ฉันหายเจ็บมา เรายังไม่ได้ไปทำบุญด้วยกันเลยนะ
น่าปลื้มใจจริงๆนะคะ พระโตมร พระผิว พระผ่อง พระเผือก ยังไม่คิดจะสึกกันเลยค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่านักเลงพวกนี้จะกลับตัวได้
ที่น่าปลื้มใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือทุกคน ตั้งใจบวชถวายในหลวงเป็นพระราชกุศล ถ้าคนไทยคิดทำดีเพื่อในหลวงทุกคน เรามีถึงหกสิบล้านคน ก็จะได้หกสิบล้านความดี
แผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีถึงได้น่าอยู่ยังไงล่ะคะ ค่ะ เตรียมตัวไม่ทัน
ไม่รู้ล่ะฉันใจร้อนทนรอไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวต้องไปบอกให้ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมเอ้ย <laughs> ให้พ่อผู้ใหญ่แก้วเรียกประชุมได้แล้วล่ะ
ขณะนี้ท่านกำลังรับฟัง รักนี้มีพอเพียง ของคณะมิตรประสานการละคร ในโครงการละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติ ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชน ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน ติดตามรับฟัง รักนี้มีพอเพียงต่อไปได้แล้วครับ
ยืนดูอะไรอยู่หรือจ๊ะพี่ผู้ใหญ่
ก็นางกระแตกับคุณหนูพระไทยน่ะสิ เดินจูจีกันอยู่นั่นเห็นไหม
ฉันรู้มาตั้งนานแล้วล่ะพี่ผู้ใหญ่ แต่พี่ผู้ใหญ่นะสิ ไม่ค่อยจะรู้อะไรเรื่องนี้เลย
แม่เตือนเห็นฉันเฉยๆเลยคิดว่าฉันโง่ใช่ไหมล่ะ จะบอกให้ก็ได้นะ ว่าฉันน่ะสังหรณ์ใจตั้งแต่วันแรกที่คุณหนูพระไทยกับนางกระแตเจอหน้าแล้วก็สบตากันด้วยซ้ำไปเพียงแต่ไม่อยากแสดงออกอะไร เพราะเจียมตัวเจียมใจว่าลูกสาวของเราน่ะเป็นแค่สาวชาวบ้านนอกคอกนา แต่ในที่สุดนะ นางกระแตมันก็แสดงให้เห็นว่า มันก็มีค่าแล้วก็มีดีพอที่จะทำให้คุณหนูพระไทยเนี่ย ตัดสินใจเคียงคู่อยู่กับมันได้
ฉันภูมิใจในตัวลูกจริงๆนะพี่ผู้ใหญ่
เฮ้อแต่ฉันน่ะนะ ภูมิใจในตัวแม่เตือนมากกว่า เพราะว่านางกระแตน่ะมันมีแม่ที่ดีคอยสอนสั่ง มันถึงได้มีวันนี้ยังไงล่ะ
ฉันก็ภูมิใจในตัวพี่ผู้ใหญ่เหมือนกันนะ เพราะนางกระแต มันมีพี่ผู้ใหญ่เป็นพ่อที่ดีเลิศของบ้านนี้
ฉันน่ะ เป็นแค่พ่อที่ดีเท่านั้น แต่ถ้าจะใช้คำว่าพ่อที่ดีเลิศ หรือพ่อที่สุดประเสริฐกันแล้วก็ ต้องเป็นพ่อของคนไทยทั้งชาตินะแม่เตือน จะพูดยังไงก็ไม่เหมือนกับความรู้สึกที่ท่วมท้นอยู่ในใจของฉันตอนนี้เลย
นี่เป็นวันที่ยอดเยี่ยม เดือนที่ดี และปีที่วิเศษสุดจริงๆเลยนะพี่ผู้ใหญ่
อืม
เย็นนี้หน้าบ้านนายเหลืองอร่ามไปหมดเลยนะจำปี โชคดีที่พี่ก็สวมเสื้อสีเหลืองมา ไม่งั้นสงสัยว่าจะเชยแย่
อย่าคิดว่าสวมเสื้อสีเหลืองเพื่อตามใคร หรือเพราะกลัวเชยไม่ทันสมัยเท่านั้นสิจ๊ะพี่ชิด แต่ต้องคิดว่าเราสวมเสื้อสีนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี เพราะเป็นสีของในหลวงจ้ะ
พี่รู้อยู่แล้วจ้า เกิดเป็นคนไทย ต่อให้เป็นใบ้พูดไม่ได้ แต่หัวใจก็ร้องว่าเรารักในหลวงกันทั้งนั้น
ต้องอย่างนี้สิจ๊ะ ถึงจะเรียกว่าหัวใจตรงกัน
ฮ่าไอ้ชิดฝันไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจ
อย่าโวยวายได้ไหม อายคนอื่นเขา นั่นนายทำท่าจะพูดอะไรกับพวกเราแล้วล่ะ
จะจะจะตกลงจะฟังนายพูดก่อน เรื่องของเราเอาไว้จัดการคืนนี้
บ้า พี่ชิดนี่
ทุกคนฟังทางนี้หน่อยนะครับ ที่นัดมากินเลี้ยงในเย็นวันนี้ เพราะมีข่าวจะบอกให้ทุกคนรู้ไว้
เอาจริงเหรอคุณพไทย
เรื่องแรกคือแนะนำให้รู้จักกับเจ้าของสวนคนใหม่
อ้าว เฮ้ยเป็นใครกันล่ะ นายจะทิ้งพวกเราไปได้ยังไงเนี่ย
นั่นนะสิ
เออ นั่นสิ
ไม่ใช่ข่าวดีแล้วนี่นา
แปลกยังไงกันเนี่ย
ว่าแต่เจ้าของสวนคนใหม่เป็นใครกันล่ะ
นี่ไงครับ เขาชื่อกระแต นั่งยิ้มแต่อยู่เนี่ย
อ๋อ
ผมขอลูกสาวพ่อผู้ใหญ่แก้ว ตกลงกันแล้วเรียบร้อย ว่าจะแต่งกันเดือนหน้านี้แหละ
ตัวจะมีพี่เขยแล้ว เย้
พี่กระแตหน้าแดงเชียว ระวังนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน
โอ้ย ซุกไว้กับอกของนายก็ได้
จำไว้นะชีดจำปี
เอาละ
ทีใครทีมันก็แล้วกัน
ครับเอาเอาอีกเรื่องที่สำคัญนะ คือผมจะปรับปรุงไร่สวนของเรานี้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อเพิ่มรายได้และก็ขยายแนวคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป บางคนอาจจะสงสัยว่าถ้าต้องการแค่พอเพียง แล้วทำไมยังต้องทำนั่นทำนี่ นั่นเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งว่า คำว่าพอเพียงน่ะ ไม่ได้หมายถึงหยุดอยู่แค่นี้ แต่ต้องมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไป เช่นเดียวกับที่พระองค์ท่านทรงได้รับรางวัล พระมหากษัตริย์นักพัฒนาจากองค์การสหประชาชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่เพิ่งผ่านมาเนี้ย และผม กระแตกระตั้วน้าผู้ใหญ่น้าเตือนน้าเปล่งน้าแจมลุงแฉ่งชิดจำปี พวกเราพี่น้องและคนไทยทุกคน คงจะมีความสุขบนแผ่นดินนี้ไม่ได้ ถ้าไม่ใช่เพราะร่มพระบารมีของในหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของเรา เพราะที่ผ่านมา พวกเราได้ทำได้แค่รักสามัคคี และช่วยกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ตอนนี้ เราทุกคน มาร่วมกันร้องเพลงถวาย เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงของประชาชนชาวไทย ผมเชื่อว่าเป็นเพลงที่อยู่ในใจและทุกคนร้องได้ นั่นคือเพลง สดุดีมหาราชามหาราชินี พร้อมไหมทุกคน พร้อมนะหนึ่งสองสาม ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลีสดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราชขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาราชา
ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้าน้อมเกล้าขออัญชุลี สดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชินี
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทร พาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ วรการเจริญดี ธีระบุญยฤทธิ์ แพรพันทิพย์ยิ่งรุ่งเรือง จักรีชุ่มนิกาย สัจพจน์สีหเมธี วรวรรณสิริสุวรรณ ประนิธีรัตนวิจิตร ยาดาวิทยาพันธ์ประชา วราพรโกสุมสุริยา อัศวเทพจุรารี พรพจน์ครุฑเวโช และแมนวดีนุยุทธ อาทรพาทีพัฒนะ ลินดาเกษริ ควบคุมการแสดง ชนัทหานอาสา บันทึกเสียง ธีระบุญยฤทธิ์และอัศวเทพให้เพลงประกอบ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีระบุญยฤทธิ์ควรหาเวชสิทธิ์ อำนวยการผลิต บันทึกเสียงที่สำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ขอเชิญท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังละครวิทยุเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสเจริญพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองการครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี โดยสำนักสื่อและเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ร่วมกับสภาการวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และนิตยสารวิถีชุมชน ในอันดับต่อไปได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกิน
มีแต่ความสุข ความสำราญ
อย่าหมิ่นเงินน้อย
สำหรับวันนี้
อย่าไป
สวัสดีครับ
ท้อถอย แล้วก็อย่าคอยแต่วาสนา ล้มแล้วลุกขึ้น เพื่อจะเดินก้าวไปข้างหน้า ความหลังที่พลาดผิดมา ใช้มันเป็นยา เป็นยาเตือนใจ ไอ้คำว่าแพ้ไม่มีแน่ๆ หากใจยังสู้ ถ้ามัวนิ่งอยู่ ก็คงไม่รู้ว่ามีเส้นชัย แขนขาตาบอด ขอเพียงแต่ไม่ถอดใจ วาดฝันวิมานเอาไว้ แล้วก้าวไปให้ถึงความฝัน อย่าท้ออย่าถอย หลายคนเขาคอยมองอยู่ เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้ องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกันมุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่มินเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้า ไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย อย่าท้ออย่าถอยหลายคนเขาคอยมองอยู่เขาคอยเฝ้าดู หัวใจนักสู้ฝ่าฟัน ปัญหามีแก้ใจแน่ไม่ต้องแค่มันเปิดอกเปิดใจพูดกันมุ่งมั่นฝ่าฟันตั้งหน้า ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่มินเงินน้อยจะไม่ท้อถอยแล้วก็ไม่คอยแต่วาสนา สองมือสองเท้าพวกเราก้าวไปข้างหน้า ไม่มัวคอยวาสนา ในไม่ช้าคงคว้า เหรียญชัย